ขอเล่าแทรกเรื่องป่าช้าอีกสักหน่อย เนื่องจากสมัยโบราณ ชนชาติไทยในอดีตนั้น เขายังไม่มีคำพูดใช้เรียกป่าช้า เพียงแค่จัดสถานที่สำหรับปลูกเรือนให้ผีอยู่ โดยปลูกเป็นเรือนหลังเล็กๆ แบบศาลเจ้าที่ แต่ละศาลจะมีป้ายชื่อ บอกว่าศาลหลังใดเป็นที่อยู่ของผีพ่อผีแม่และผีปู่ย่าตาทวดทำนองเลขที่บ้าน ลูกหลานผ่านมาเห็นจะได้รู้ว่าศาลหลังไหนเป็นเรือนที่อยู่ของใคร เมื่อสร้างเรือนแล้วเสร็จ เขาจะทำพิธี เชิญวิญญาณของแต่ละท่านเข้ามาอยู่ เพื่อมิให้กลายเป็นผีร่อนเร่พเนจร เหมือนพวกสัมภเวสีทั่วไป นอกจากนั้น บริเวณโดยรอบของศาลสถิตผีพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด ยังมีการจัดสถานที่ให้เรียบเตียนสะอาดเอี่ยม